สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ มาแล้วกับคลิปส่องคนโสด แล้วก็ท่านที่มีคนคุยด้วยนะคะ เพิ่งจะเริ่มต้นแชทกันนะคะ หรือว่าเพิ่งจะคุยคุยกันใหม่ๆเนี่ยนะ มาดูซิว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ คนคุยของเรานั้นเขาคิดยังไงกับเราบ้าง เขาจะยังไง เขาจริงจังหรือเปล่าด้วยนะคะ ส่วนท่านที่โสดจริงๆนะคะ โสดแบบไม่มีใครเข้ามาเลย ในเดือนสิงหาคมนี้จะมีใครที่เข้ามาถูกใจเราหรือเปล่านะคะ และคนที่เข้ามานั้นจะเป็นลักษณะไหนแบบไหนดีหรือเปล่าด้วยนั่นเองเนาะ ส่วนในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพตรงนี้แม่หมอจะดูให้ด้วยนะคะว่าระยะนี้นะคะจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ควรที่จะระวังอะไรบ้างนะคะเนาะ สำหรับราศีพฤษภนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมสำหรับการแบ่งวันที่ของแม่หมอนะคะก็จะแบ่งแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ เพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงของไทยนะคะ เข้าไปรับชมช่องไหน ยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะ เพราะว่าแต่ละช่องก็จะแบ่งวันที่ที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ บางช่องก็แบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าของไทยเราจะไม่ตรงกับของสากลนั่นเองนะคะ ส่วน ท่านที่ถามกันเข้ามานะคะ ระหว่างดูแบบราศีแล้วก็ดูแบบลัคนาแบบไหนจะตรงกว่ากันนะคะ แม่หมอแนะนำให้ดูทั้งสองแบบควบคู่กันนะคะ เพราะว่าในบางครั้งพลังงานของเราจะไปตรงกับราศีแล้วก็ในบางครั้งนะคะ ก็จะไปตรงกับลัคนานั่นเอง เพราะฉะนั้นจะต้องดูควบคู่กันนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิดนะคะ ก็สามารถเข้าไป search หาใน Google ได้พิมพ์คำว่าหาลัคนาเกิดทีนี้ก็จะมีข้อข้อมูลขึ้นมาให้คุณได้กรอกนะคะ ก็จะได้ทราบว่าลัคนาเกิดของเราไป ตรงกับราศีไหนนั่นเองนะคะ ส่วนท่านที่อยากจะดูดวงของเราโดยตรงเลยนะคะ ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะคะ แม่หมอได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ ที่ใต้คลิปนะคะ ก็สามารถ แอดกันเข้ามาสอบถามข้อมูลกันล่วงหน้าไว้ก็ได้นะคะ ไว้พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเข้ามาจองคิวกันอีกครั้งนึงนั่นเองนะคะ สามารถรู้ได้นะคะว่า ปีนี้นะคะชีวิตของเราจะ มีอะไรที่เด่นแล้วก็อะไรที่เสียบ้าง ควรที่จะต้องระมัดระวังอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดูได้ถึงปีหน้าเลย ส่วนท่านที่มีคนคุยนะสามารถส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะคะว่าจังหวะใน ที่เราเจอกันเนี่ยนะคะเป็นจังหวะในดวงชะตาของเรานั้นเจอเนื้อคู่บ้างหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะสามารถรู้ได้นะคะะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พลังงานรวมไปก่อนนะคะเป็นยังไงบ้างสำหรับ คนโสดแล้วก็คนที่มีคนคุยนะเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องทั่วไปก่อนนะคะว่าชีวิตความเป็นอยู่ของชาวราศีพฤษภนั้นจะเป็นยังไงบ้างจะรอดจะไหวไหมในช่วงสิงหาคมนี้นั่นเองนะคะ อ่านะคะตามดวงจริงๆเลยชาวราศีพฤษภเนาะ ในช่วงนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้วก็มีปัญหาที่คุณจะต้องจัดการและแก้ไขอยู่เสมอๆนั่นเองนะคะเพราะว่า หลายเรื่องที่จะเกิดขึ้นมีเรื่องที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอะไรที่คุณตั้งใจเอาไว้ แผนอะไรที่คุณวางเอาไว้นะคะหรือไม่ก็เขาเรียกว่าคุณกำลังมุ่งมั่นทำอะไรอยู่ นะคะ จะมีการที่จะหยุดชะงักลงไป นะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์ที่เขากำลัง เอ่อ เขาเรียกว่าเคอร์ฟิวกันอยู่นะคะ คืออยู่ในช่วงของการกักตัวกักบริเวณกันเนาะ ทำให้สิ่งที่คุณ ตั้งใจเอาไว้นะคะ คิดว่าจะทำให้สำเร็จก็ต้องหยุดชะงักลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องรอคอยนะ ดูสถานการณ์ว่าอาจจะเป็นยังไงบ้างในเดือนตุลาคมนี้นะคะ แม่หมอว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะดีขึ้นกว่าณปัจจุบันนี้ในเดือนสิงหาเดือนกันยาเนี่ยนะค่อนข้างที่จะแย่มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องช็อกๆเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ตั้งแต่แม่หมอเปิดนะมีเอ่อ ตั้งแต่ราศีมังกรยันราศีพฤษภเลยนะคะ ไพ่ The Tower ขึ้นมาทุกราศีเลย แสดงว่าเหตุการณ์บ้านเมืองจะมีเรื่องเกิด เกิดขึ้นแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบที่เราช็อกกันนะ อาการที่เหมือนกับว่าไปไหนไม่เป็นทำอะไรไม่ถูก เหมือนกับว่าทุกอย่างมันพังลงมาทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ในเรื่องของความรุนแรงด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภ ที่จะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเรา เพราะฉะนั้นทุกๆราศีไพ่ใบนี้ ขึ้นมา สี่ราศีแล้วนะคะ โอ้ ห้าแล้วสินะ ขึ้นมาทุกราศีเลยที่แม่หมออ่านมานะคะ เนาะ เอ่อ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ คุณจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการ การผิดหวัง ความรู้สึกที่มัน แย่นะคะ มันจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ นะ เพราะฉะนั้นทำใจไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ อย่าเพิ่งไปเอ่อ ทำอะไรเยอะในเรื่องของธุรกิจด้วยเช่นกัน อย่าลงทุนเยอะนะคะ เพราะว่า มันจะเสียเปล่านั่นเองนะคะ ก็คือหยุดได้ก็หยุดไปก่อน ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่า เอ่อ ไม่งั้นนะคะ ปัญหาของคุณมันจะเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ นะ ค่อนข้างที่จะแก้ไขยากด้วยนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณประคับประคองในเรื่องของงานไปก่อนนั่นเองนะคะ โปรเจกต์ที่กำลังจะทำนะ ก็พักๆเบรกๆก่อนก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่แม่หมอเห็นค่อนข้างที่จะส่งผลเสียซะมากกว่าผลดีนั่นเองเนาะ ส่วนในเรื่องของผู้ใหญ่ในที่ทำงานด้วยนะคะ ระวังในเรื่องของการปะทะคารมกันด้วยนะคะ ในเรื่องของ หน้าที่การงานเราอย่างเงี้ย เราจะมีการ ในลักษณะที่เรา มีแง่มุมที่แตกต่างกัน แล้วก็ ไม่ลงรอยกันนะคะ ขัดแย้งกันกับผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องทัศนคติเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะ ที่ เขาค่อนข้างที่จะเอาแต่ตัวเองเป็นมาตรฐานไงนะคะ ไม่ได้ฟังเหตุผลเราเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้น้อยเราก็ต้องรับฟังเขานะคะ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่อันนี้เราก็ต้องเข้าใจผู้น้อยด้วยนะคะว่าเขามีเหตุผลอะไรบ้าง ก็คือพยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เพราะว่ามันจะทำให้งานของเรานั้นเสียซะมากกว่าที่จะดีนะคะ ปล่อยได้ปล่อยไปก่อนนะ เพราะว่าไพ่สรุปของชาวราศีพฤษภคุณจะต้องพยายาม เป็นหมายเลขศูนย์ให้ได้ ใส่เกียร์ว่างเอาไว้เลยนะคะ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยไปก่อนนะคะ อย่าไปถือสาอะไรมากนะ แล้วก็อย่าไปจริงจังในลักษณะที่ อ่า ถือสาคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างที่ให้ผลเสียกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า ยังไม่สามารถที่จะ แก้ไขอะไรได้ชัดเจนในเดือนสิงหาคมนี้ คือ ยังล่องลอยอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้าง เอ่อ ถึงแม้ว่าจะมีคนที่คอยหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณนะ แต่ก็มีภาระหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้อง เอ่อ เอาเงินของเราไปชดเชยตรงนั้นอยู่นั่นเองนะคะ รายจ่ายก็ยังมีมาเรื่อยๆนะ มาดูซิว่าการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมนี้จะไหวไหมนะคะ โอ้ เสียเงินกับเรื่องเก่าๆเดิมๆนะคะ อาจจะเป็นภาระ อ่า เรื่องรายจ่ายของเรา เรื่อง <coughs> ขอโทษนะคะ การผ่อนรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็สิ่งไหนที่เราเคยจ่ายประจำอยู่แล้ว ก็จะเสียเงินกับสิ่งนั้นแหละนะคะ ซึ่ง อ่า รายได้ใหม่ๆก็ยังไม่ได้มีเข้ามาเลยนะคะ ช่องทางที่จะทำมาหากิน ช่องทางที่จะหารายได้เสริมรายได้เพิ่มก็ยังไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรายได้ประจำที่เราได้กันอยู่แล้วนะคะ ที่ยัง เอ่อ พอประคับประคองให้ผ่านไปได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนาะ โชคลาภ โชคลาภเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรื่องทั่วๆไปค่อยมาดู มาเจาะในเรื่องของคนที่ มีคนคุยนะคะ ว่าเป็นยังไง อ่า เรื่องของโชคลาภนะคะ ก็ จะมีเข้ามาให้คุณได้กรุ้มกริ่มนะ ไม่ได้มากนัก แต่ก็มีเข้ามา เรื่อยๆนะคะ บางท่านนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็เหมือนกับว่าให้โชคให้ลาภคุณ ถ้าคุณ เอ่อ อยากจะขอให้ผู้ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ ให้การสนับสนุนที่ดีกับคุณ อาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะ เป็นหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ยังจะพอพึ่งพาอาศัยเขาได้เนาะ แล้วก็โชคลาภที่มาจากเด็กด้วยนะคะ เด็กบุตรบริวาร หรือไม่ก็คนที่อายุน้อยกว่าก็ เอ่อ คอยให้พลังงานที่ดีนะคะ คอยส่งเสริมให้ เรื่องต่างๆในชีวิตของเรานั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เด็กในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีอยู่นะ เสียอย่างเดียวที่เป็น เอ่อ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอะนะ ที่ คอยที่จะเหมือนกับว่า เขม่งเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเราสักเท่าไหร่ อ่า เรื่องการเสี่ยงโชคอันนี้จะไม่ค่อยเด่นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการช่วยเหลือจากคนรอบข้างซะมากกว่า คนที่เขา เอ่อ ดีกับเราอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนั้น มีก็มีนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะ กุ้มกลิ่มแค่นั้นเอง อย่าไปเสี่ยงเยอะนะคะ เซฟเซฟเงินเอาไว้ด้วย อ่ะ มาดูซิว่าสถานการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มี The Tower เกิดขึ้น โอ้ ระวังด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะ The Tower เนี่ย เอ่อ ถ้าจะเกิดก็เป็นสิ่งที่คุณเขาเรียกว่าช็อกเลยนะคะ เรื่องสุขภาพปัญหาไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ผู้ใหญ่พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ คนในครอบครัวนะ ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในเรื่องของ อ่า โรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ The Devil เนาะก็คือ โรคระบาดก็ได้ด้วยนะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ย เนาะ ระวังโควิดดีๆด้วยนะคะ พยายาม ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพเซฟตัวเองดีๆด้วยนะคะ เพราะว่า คุณ ชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะเสี่ยงสูงด้วยเช่นกันนะคะ เจ็บการเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ อ่ะหมดแล้วนะคะในเรื่องของทั่วๆไปนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพทุกอย่างนะคะ ก็ชัดเจนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะในเรื่องของท่านที่มีคนคุยนะคะ เหมือนกับว่าชาวราศีพฤษภ ท่านที่มีคนคุยเนาะ เอ่อ มีบางสิ่งบางอย่างที่แปลกๆอยู่ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาเจ้าชู้ หรือไม่ก็เขาเข้ามาแค่หวังผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามหน่อยสิ อืม ส่วนใหญ่นะคะ แม่หมอเปิดไพ่ขยายขึ้นมาเนี่ย คือไม่ใช่คนที่จะจริงจังกับเรานะคะ เขาแค่ต้องการผลประโยชน์ในสิ่งที่เขาต้องการที่จะได้รับ ไม่ว่าท่านที่คบกับคนอายุน้อยกว่านะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาร่ำรวยหรือว่ามีฐานะ มันเป็นแค่ อ่า ยังไงล่ะ สิ่งที่เขาไม่ได้บอกกับเราทั้งหมดนะคะ เขาปิดบัง เนี่ย มีเรื่องปิดบังแอบแฝงซ่อนเร้นนะคะ เขาไม่ได้จริงใจนะ แล้วก็เขายังมีอีกบุคคลหนึ่งที่แอบเอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินที่เขาต้องการที่จะให้เราช่วยเหลือ หรือไม่ก็ เอ่อ ให้เรา support เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีคนที่เป็นความลับเขาอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้ว แล้วก็ เอ่อ มาหลอกเรานะคะ อยากที่จะให้เรา ช่วยเหลือเขา มาพึ่งพาใส่เราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อ่ะ เป็นยังไง ขอขยายต่ออีกนิดนึง <laughs> นกนะ เอ้ย ราศีพฤษภนะคะ อันนี้แม่หมอขยายมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็นก คุณจะให้จะดีจะช่วยเหลือเขาสักแค่ไหนนะคะ เอ่อ สุดท้ายแล้วเขาก็แทงข้างหลังเรา เขาก็หลอกเรานะคะ สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับเราเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่มีคนคุยนะคะ อย่าเพิ่งไปไว้ใจเขา อย่าเพิ่ง เอ่อ ไปให้ใจเขามากนะคะ เราต้องระวังตัวของเราด้วยในส่วนหนึ่ง เพราะว่าที่แม่หมอเปิดขยายมาแล้วมันค่อนข้างที่จะ แย่ หรือไม่ก็ถูกหลอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แรกๆเนี่ยเข้ามาดีหมดนะ เราต้องใช้เวลากับเขามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณจะเห็นไส้เห็นพุงเขา มาท่านที่โสดจริงๆนะคะ เงียบสนิทเลยเป็นยังไงบ้าง จะมีใครเข้ามาไหม ไพ่ถ้วยไม่ค่อยขึ้นเลยเนาะ มีนะ มีขึ้นห้าถ้วยจะเป็นถ้วยแห่งความผิดหวังนะคะ ไพ่แห่งความเสียใจอ่ะ มันก็ไม่โอเคนะ คนที่เราคุยเนี่ยเขาก็มีคนคุยหลายคนนะคะ หรือไม่ก็มีแฟนตัวจริงของเขาแล้วด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ เป็นแนวทางนะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ย้ำคิดย้ำทำ คิดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะทุ่มใจให้กับใครนะคะ อ่า นะคะ ท่านที่มีคนไม่มีใครเลยก็ ก็ไม่มีนะคะ ก็อยู่ใน สังคมของเรา อยู่กับเพื่อนของเรา อยู่กับหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นลักษณะที่ความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น ไม่ได้พัฒนาอะไรนะคะ โสดต่อไปนะคะ ชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณจะมีโลกส่วนตัวเป็นพิเศษนะคะ อยู่เงียบๆ อยู่นิ่งๆ หรือไม่ก็เป็นการที่เรากักตัวอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีสภาวะความเหงา แต่ทีนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภก็ขอให้คุณ อยู่บ้านยังไงให้มีความสุข ทำตัวยังไงให้มีความสุขนั่นเองนะคะ อยู่กับสิ่งที่เรามีก็พอแล้ว อย่าไปแสวงหาในเรื่องของอะไรที่มัน ยังไงล่ะ อยากจะไปออกไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าการที่คุณออกไปข้างนอกมันจะ ทำให้คุณเป็น The Tower ค่ะ นะ อยู่บ้านไปก่อนช่วงนี้นะคะ คุณจะเจอเรื่องช็อกๆจาก การที่คุณออกไปข้างนอกนะคะ อยู่บ้านสวดมนต์ไปนะคะ ชาวราศีพฤษภอยู่กับตัวเอง ทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่กับสิ่งที่เรารัก อาจจะ ปลูกต้นไม้นะคะ อยู่กับสัตว์เลี้ยงของเรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเคนะ ทำให้เรามีความสุขขึ้นมาได้บ้าง อ่า ขอบทสรุปให้ชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้ก็ใส่เกียร์ว่างไปก่อนเนาะ อย่าเพิ่งไป อะไรมากนะคะ ทำตัวสบายๆ เครียดเรื่องเงินนี่นา อ่า นะ ไพ่ก็เตือนขึ้นมาแล้วนะ สำหรับท่านที่ เอ่อ ยังไงล่ะ เหมือนกับว่าจะมีคนเข้ามาเบียดเบียนในเรื่องของเงินกับคุณด้วยนะคะ การที่ โอ้ มายืมทียืมเยอะด้วยสินะ เป็นก้อนใหญ่เลยนะคะ ซึ่งคุณก็เหมือนกับเครียด ให้ไปก็กลัวไม่ได้คืน ไม่ให้ก็ มีปัญหากันอีกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ให้ดีกว่า ให้ก็มีปัญหา ไม่ให้ก็มีปัญหานะคะ เก็บเงินไว้กับเราสบายใจมากกว่านะ เพราะว่าเงินจำนวนนี้จะทำให้เราจะต้องมีปัญหากันกับคนที่มายืมเรา เพราะว่าจะมีการไม่ได้คืนด้วยนะคะ อืม เนาะ ก็ระวังคนที่จะมาเบียดเบียนเรื่องเงินเราแค่นั้นเองนะคะ โดนหลอกเอาเงินเนาะ ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องราวของชาวราศีพฤษภก็ เอ่อ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะ เอาไปประกอบการตัดสินใจ เอาไป เอ่อ เตือนตัวเองให้มีสติในการที่จะคิดจะทำอะไรนะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ถ้าสนใจที่อยากจะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรงนะคะ สามารถส่องความคิดความรู้สึกของคนที่เรากำลังคุยอยู่ว่าเขาจะจริงจังไหม เขาคิดอะไร และเขาต้องการอะไรกับเราบ้าง จังหวะในดวงชะตาของเราที่เจอกับเขาเป็นจังหวะที่ อ่า ดวงของเราเจอเนื้อคู่หรือเปล่า ตรงนี้ก็จะสามารถรู้ได้ด้วยนะคะ อ่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ